ใส ไปอีกแล้ว พี่น้องจ๋ามื้อนี้พาพี่น้องมาแว่ มาแว่ป่า
Lille.
วันหยุด ใส่น้อง บ่แม่น จากแม่บ่ฮู้ครับ แต่ว่านี่พี่น้องจ๋า ย่างเข้ามา ก็เจอเลยจ้ะนี่ ดอกงามๆเลยจ้ะ มื้อนี้พาผู้บ่าวมาเล่นป่าอีกแล้วจ้ะ แม่บอกว่าน้อง Dexter ไปเป็นหมู่แม่แน่อุ้ยดอกนี่ เห็ดกำลังออก น้อง Dexter มาเป็นหมู่แม่แน่ เพิ่นเลยว่า
Mor, kunne det være hyggeligt, hvis vi, vi tager nu, vi tager nu, vi, mor,
ครับผม
kunne det ikke være hyggeligt, hvis vi tager noget bål her?
เออเพิ่นบ่ให้จุดไฟในป่าเด้ล่ะน้อง ดอกนี้งามจ้ะดอกแรกแหกมันพี่น้องจ้ะ
Små.
อืมเอาสิดังไฟในป่าละบัด มาเบิ่งดอกนี่ ป๊าดเบิ่งหัวจ้ะ เบิ่งขาขาวคัก อืม ขาวจั่วเลย อืม ผู้บ่าวน้อยปีนต้นไม้อยู่พุ่นจ้ะ จ้ะ พี่น้องจ้ะ มื้อนี้มาแต่เช้าเนาะจ้ะ ก็สิ เงียบๆแน่ ผู้บ่าวก็หัวก็ตื่นจ้ะ <laughs> ได้สองดอกแล้วจ้า เห็ดงามคือหยัง Dexter กินหยังลูก
เป็นเจ้าอ่ะ
น้องหิว พี่น้องจ้า อิวนี่กันเสียงคัก สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนึงเห็ดยักษ์ นี่แล้วก็ลูกเพิ่น ตอนแรกนี่อิวเห็นอันดอกนั่นโกโดดอกเดียวพี่น้องเดี๋ยวอิวเสียวกระตาไปว่างพี่น้องเบิ่งสูงเท่ากระตาเลย อันเห็ดอีโป เห็ดแม่ตะโป ใหญ่คักพี่น้องจ้า มาเบิ่งทางนี้ เบิ่งจ้า พี่ พี่น้องจ้า ปื๊ดเพิ่นเกิดไปทั่ว ไปทีบเลยจ้ะ โอ้ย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  มาซอยอิวสองเด้อจ้ะเอา อยู่นี่กับแม่น้อง Dexter ครับ ป๊าดดอกเห็ดแม่จ้ะ โอ้ยถือกิน บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิเลาะเอา เห็ดกะเบิงยากยากเนาะจ้ะ นี่ ปาด งาม อุ๊ยถือกินบ่เป็นหยัง นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ จุ่มหนึ่งบ่แม่นดอกหนึ่ง ปาด พี่น้องจ๋า พี่ นี่ แต่อันซุ่มนี่เพิ่นเปื่อยแล้วจ้ะ นี่ อุ้ย นี่เดี๋ยวสิเอามากองไว้นำกัน แม่ตะโปหนึ่งอีก มีลูกมีเต่าบ่ ปอดใหญ่ค่ะ <laughs> ยิ้มนะครับ Dexter ยิ้มนะครับ เอาพี่น้องจ้าถ้าเบิ้ง ตาดา เปิดผ้ากางมา กะแม่นโลดจ้ะ บุ้ยคักไอหลีเห็ดปลาเนี่ย เบิ่งจ้ะ ปาดเบิ่งพี่น้องจ๋า ทอหนาอยู่เลย คันอันบ่ถึกอันนี้กินเนาะ เด็กตะบงลูกใหญ่บ่ครับ เดี๋ยวนะมาตัว นี่บัดนี้มาเอาแม่ตะปู มาเอาครับผม
Mor, var det, var det ikke de største dem, vi fundet?
แมนครับน้องเฮาบ่เคยเจอใหญ่ปานนี้อ้าวนี่เป็นอันนั้น เฮาบ่เคยเจอใหญ่ปานนี้เลย โอ้เพิ่นเน่า เบิ่งอันนี้ดู โอ้อันนี้บ่เป็นหยัง ตัดไปคักๆจ้ะเพราะว่ากลับไปอยู่กะ ไปตัดออกคือเก่าเนาะล่ะเนาะ ปาดดอกนี่แน่นคักพี่น้องจ๋า นี่ อืม ช่วงนี้เห็ดกำลังออกเนาะจ้ะ แล้วเพิ่นกะ เถาไว้น้ำ อยู่ตรงฟ้าวจ้ะพี่น้องจ้ะ ผู้บ่าวร้องเพลง งามคัก ดอกนี้เป็นจังได เอาแต่หัวเพราะว่าข้างในนี่เพิ่นกวางเบิดแต่ว่า คือจังงามนี่แหละแต่ว่าเพิ่นยังกวางเบิดแล้ว นี่เอาอันนี้ ได้เท่านี้ อืมงามจ้ะ แน่นอยู่
Det er også det, jeg gør nu.
ครับป๊าด Dexter ครับ โอ้พี่ดอกน้อยๆแน่
Jeg mener, den der jeg fundet.
Ja, den har den har mor jo øh, den har mor jo lægge ned i kurven.
โอ้ยแซ่บปะ
ครับ
ครับผม
ครับผม
อืมเห็ด เห็ดงามคักน้องเอ้ยอืมอืม
อืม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 
พี่ปูดดอกนี่อ้ายเนา
Det har det så ikke.
โอ้เนาอ๋ออันใหญ่นั่นบ่ลูกอันใหญ่นั่นเพิ่นนั่นเพิ่นเน่าแล้วครับ
Den er her.
ครับมันเน่าแล้วลูกแม่บ่เอา
Og ved du hvad? Der er faktisk to
Den er den er dårlig.
gårdsnegle på.
อืม
Men den skal vi tage med hjem.
Nej, den skal vi ikke tage med hjem.
Jo.
Nej. ปาดดอกนี่น้องเบิ้งพี่ขาพุนะเอา
Skal vi så ikke have det her med hjem?
Jo, det er da vores ting. Det skal der med hjem. เอากลับน้ำตัวโนเฮาเอาเข้ามาปาดเอาอันอ้ายเน่าเน่าครับน้องอืมอืมหูแต่ว่าแน่นแต่ขึ้นล่าอืมจ้ะงามอืมไว้มองนี้เบิ่งดอกนี่จะพี่น้องจ๋าขาเพิ่นปาดแต่ว่าอันจงไว้ให้อันหอยทากเพิ่นกินซะเพิ่นหิวจ้าแม่ตะโปอุ๊ยนี่แมนบ่อยู่นี่อุ้ยแมนจ้าคันมีแม่ตะโปอยู่หม่องไหนก็มีลูกเพิ่นอยู่หันเลยเนาะพุ่นนะฟังเสียงพุ่นนะปาดอันนี้ได้แม่นบ่นี่บ่แม่นจ้ะพุ่นแม่ตะโปเพิ่นเปื่อยถิ่มอยู่พุ่นปาดเห็ดแม่จ้าพี่น้องจ้าเบิ่งงามคักป้านี่คันขยันย่างคือสิมีอยู่คูแจจ้ะนี่ป้าดงามคักอืมอืมเบิ่งเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้าคันขยันย่างงามคักเฮ็ดไหมพี่น้องจ้าอิวมีอันคนอันตาดีมาซอยหาเห็ดเพิ่นว่านี่เด้แม่เห็ดว่าซั่นอิวเพิ่นห้อยอันหอดแต่บ่เห็นเพิ่นเบิ่งดูน้อง Dexter เห็นเออถือเอาลูกอ่ะอันนี้เป็นเห็ดที่น้อง Dexter เป็นผู้เห็นเนาะเว้ยเก่งเก่งเก่งไปน้องเขาไปเบิ่งข้างในกับแม่พี่น้องจ๋าเขามา
ไป Hvor var den du fundet?
ผจญ ค่ะ
Og jeg har fundet en hemmelig sti.
อื ม
Den der.
อู้
Har du Prøve at gå igennem der?
ครับแม่เคยมาปีละเทื่อ
Ej, hvor er det en flot hente se.
โอ้ยแต่น้อง Dexter เฮาสิพออีหยังที่มัน
Så flot.
เออ
Men er det virkelig den der vej, vi skal til forhandlingsbanen?
เอออีกทางหนึ่งอู้มีฮอดเห็ดเพิงแต่พี่น้องจ๋าพุ่นอิวสิพาพี่น้อง
Jo.
Dexter มาเบิงระวังเหยียบเห็ดเพิงเด้อลูกเด้อแต่พี่น้องจ๋าเบิง Dexter มาเบิง
Ej, der er også bare igen.
บ่อุ้ยแมนอุ้ยงามพี่น้องจ๋าเดี๋ยว
เบิ่งเห็ดให้น้อง
คือตาดีแท้อ้ายนี่แหมเฮ้ออ้ายคือตาดีแท้ลูกเบิงพี่น้องจ๋าอิวฮอตแต่บ่เห็นตาขี้ลายคักดอกใหญ่เฮาบ่เอาเด้อลูกเฮาเอาแต่อันสีเหลืองๆน้องจำได้บ่ว่าเฮ็ด
Skal vi ikke tage det gule?
ยะอุ้ย เบิง
En frø?
เออ <laughs> พี่น้องจ๋าเหลืองเออ เฮ้อ
Skal vi ikke prøve at holde den?
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอีหยังลูก
Prøv lige at tage den, mor.
อืมอีหยัง
Prøv en.
อัน
Må jeg ikke prøve at holde den en gang?
มันบ่แม่นเขียดละลูกมันเป็นคางคกดิสปาดดอกใหญ่แห้งพี่น้องจ๋าเบิ่งพี่พี่
Må jeg ikke prøve at holde tusen?
Ja, det må du gerne. Kan du finde? โอ้ยงามคักดอกไหม
Den er der.
ดอกบักใหญ่พี่น้องจ้าดอกงามคัก
Mm, Du skal da ikke holde den. Det er kun mig.
Jamen skat, hvis den tissede. อยากนำคนอยากจับคางคกเขียดกบเด้อเออ
Ui.
stille og roligt skat, ikke mase. Du må ikke mase den. ค่อยๆลูกค่อยๆเออ โอ้
Tisse den.
Ja, den kan godt tisse, hvis du klemmer den. Så. อืมมาพี่น้องจ้าแบตโทรศัพท์กับสิเบิดอีกแล้วโอ้ยข่อยเรากับเบื่อกับของอืมมานี่จ้ะหอบอีกแล้วบึ้ยเหลืองอารามเหลืองเอ้อเฮ้ออยู่จ้ะ
Den tissede på mig.
เนาะ
Ja.
โอเคอ่ะติดกอดสแกนพี่น้องจ้าเบิ้งเบิ้งพี่น้องจ้า เห็นแม่ตะไก่
Ej, det er faktisk så flot.
อืมเฮ็ดเพิงว้ายน้องเต็มเลยอุ้ยพี่น้องจ้าดงเอาเข้าไปน้องเข้าไป
Var det ikke den der, du skulle have?
ครับแม่ลูกเอาเข้าน้องเข้าไปอีกเอา
Fart.
ปาดอุ้ยอุ้ยอุ้ย Dexter Dexter nej skat mor falder
Dexter, Dexter, nej.
โอ้ย Dexter
Dexter. Dong, ba-dong,
เออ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 อุ้ย
ba-dong.
Dexter เต็มเลยปุ่นนะ
Dong, ba-dong.
อุ้ยจุ่มนี่พี่น้องจ๋าเบิงปาด
Dong, ba-dong, ba-dong,
พี่น้องจ๋าเอ้า Dexter เบิงดอกนี่
ba-dong.
นี่โอ้ยก็สิเป็นวินวินหัวจักหน่อยเนาะอิวละมุนติวพี่น้องจ๋าดงดงเห็ดอยู่ในนี่นี่อ้าวนี่อีกดอกนึงเอา Dexter พี่โอ้ย
Nu må du ikke komme forbi.
เจ้าคือมาเกิดอยู่ในนี่เอาคนกวนแบบนี้เอาใส่ละเห็ดข่อยอยู่หันพี่น้อง จ๋าเห็นบ่
Du må ikke komme forbi.
ดอก
Du må ikke komme forbi.
โอ้ย
Ja.
โอ้ย
Kom forbi.
เบิ่งพี่น้องจ้า ยอมนี่ยอมเดียว อุ้ยคัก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 เห็ดปลานี่ มา มาตัดขา
Hjælp mig ind til dig.
วาย ออกมาบ่ได้บ่คะ บาทนี้ Se, du kan godt, skatter. อื ม
Så kunne jeg komme igen. Ja.
เย่
Ja, mama, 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 mama,
โอ้ ครับ อ่าน้องแย้มเห็นลูกแย้มเห็นลูก
mama.
นี่
Her, mor.
ว้ายบ่เอาบ่เอาบ่แมนครับบ่แมนครับ
Var den giftig?
ฮะ
Var den giftig?
อู้ยเห็ด
Var den giftig?
อ่าครับผม อือฝ้าวตัดก่อนจ้ะ ปากกองห้องดังแท้ลูก อืม อันนี้เป็นเห็ดอัน เห็ดเผิงแม่มดเนาะจ้ะ
Skal vi ikke tage
โยแม่ตัดขามันก่อนลูก นี่น้องเอาเห็ดเผิงแม่มดนี่เข้าไปไว้ในอันกระตาให้แม่หน่อยเด้อ แกงแซ่บเด้อนี่อยู่กับมักเด้อจ้ะเห็ดเผิงแม่มด
Kom og
เออเดี๋ยวแม่เอาให้
Den var vi lige.
เอาเห็ดขัน อื
Mm,
ม เอานี่เอาเอาไปบ้าง
ได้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 
อันนี้กลวงเอานี่น้อง
ได้ได้
น้องครับ
ไม่ไม่ไม่
เอา
ได้ได้ได้ดูดูดู
อืม ค่อยๆว่างเด้อมันสิหักของแม่เด้อ เบื้องนี้เบื้องเดียวขอมาพี่น้องจ้า เอาน้อง ปัดเอาดินออกให้แม่นะ วิสตาแอนโนยูอาพู อ่ะ อันนี้เอาใส่ได้เลยนี่ลูก โอ้ยสะอ่อนจ้ะ นี่ อืม เอา นายบ่เอาลูกอันนั้นมันเผาแล้ว ดอกน้อยๆนี่ลูกเห็นบ่นี่
Ej, jeg er også for den til.
ครับอันนั้นเป็นเห็ดอัน เห็ดอีหยังแล้วก็
Ej, mor.
จ้ะ จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอย่าเฝ้าจับเด้อครับอุ้ย หักจ้อย จ้าเดี๋ยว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 พี่น้องจ้าเบิ้งเห็ดเผิง ครับ เออเห็ดหนังไก่ก็เห็ดเผิงมันมาเกิดน้ำกัน อืมดิเปเบียมันบ่ทันได้ใหญ่เหรอลูกอู้คุณน่ะเห็ดเผิงน้อย
เห็ดเผึ้งน้อย
อันนี้เห็ดหนังไก่
หนังไก่
เออเพิ่นยังบ่ทันได้ใหญ่เอาปล่อยเพิ่นไว้ก่อนนี่เห็ดเผิงคือกัน
Krokodille, krokodille.
อืม นี่พี่น้องจ๋า เบิ่ง
Hvorfor er vandet ikke levende?
เบิ่ง เห็ดอัน
Mor,
เห็ดหนังไก่
kom med mig ind i,
น้อยๆตะหมอแต่แม่
kom med mig ind i hulen.
เออเดี๋ยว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 คนน้อยกำลังเล่นว่านมีจระเข้อยู่ในน้ำสิพาแม่เขาไปอยู่ในซุ่มว่าซั่นย่านจระเข้ว่าซั่นโอ้ยเจ้านี่เป็นเรื่องเป็นราวเนาะเตอเนาะอืมเบิ่งจ้ะพี่พี่น้องจ้ะอู้พี่ป้าดเชื่อเพิ่นไหมหลายคักนี่พูน่ะเดี๋ยวเด้อพูน่ะป้าดพี่น้องจ้ะเอออู้งามงามงามอืมเลือกเอาพี่เอามากองไว้นำกันพี่น้องเห็นอีกบ่ลูกเห็ด
Kom med mig ind i hulen nu.
เออเออเดี๋ยวแม่ไปเดี๋ยวแม่ตามไปอู้ยเบิ่งพี่น้องจ๋างามค่ะจ้าเห็ดหนังไก่จ้ะเป็นก้อนอยู่อืมต่อเอาจังสี่พ่ออืมพี่มองทีอันอิวจงไว้เทื่อก่อนพี่
Har I set, hvor mange jeg har fundet dem her? Det er, det er faktisk, det er faktisk vildt,
เดี๋ยวครับ ยังก็ เห็ดเห็ดสีเขียว
vildt, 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 vildt godt.
เออโอ้เห็ดสีเขียวมันเก็บมาให้แม่ใบไม้กูด กูดอยู่
Det er dem, jeg har fundet.
จ้าโอ้หลายคัก
Er der ikke mange?
ครับหลายหลายเห็ดน้องนะเห็ดสีเขียวน้องนะ หลายหลาย
Man må gerne trykke på dem.
จ้าเห็ดเพิ่ง
Fordi jeg har lige tabt noget.
นี่ โอ้เปิดเกิดไปทั่วอีหลีจ้ะ
Nå.
ปลานี่คักนี่
Hvor langt skal vi gå for at hente den bane?
อีกสลักพี่น้องจ๋ามาเห็นว่าพ่อเห็ดหนังไก่แบตโทรศัพท์กสิเบิดคนหน่อยเพื่อนนั่นเก็บเห็ดมาให้แม่ตัดขานี่เอามากองเพิ่นเอามากองไว้ปาดคือดอกไงแถน้องคือเก็บเก่งแถลูกไปไปเบิ่งดูมีอีกบ่ว้ายพี่น้องเต็มอยู่บื้ยปาดงามคักปาดน้องครับงามคักลูกเออเก็บมาให้แม่ด้วยพี่เอาไปกองไว้พุ่นเดี๋ยวแม่เออครับผมโอ้ยคนคนเก็บเห็ดตัวพี่น้องจ๋าบาทนี่เอามาป้าดพี่น้องจ๋าเห็ดหนังไก่
Jeg har også en i forvejen.
เนาะพี่แม่ลูกป้าดพี่น้องจ๋าตัดขาเห็ดกระน้ำกับบ่ท่านเก็บเก่งค่ะ
Hvad med den her?
เดี๋ยวแม่มาลูกครับ
Skal den her ikke med?
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเก็บกองไว้เลยน้องเดี๋ยวแม่ไป
Skal den her ikke med hjem?
ใส่
Skal de her ikke med hjem?
ยูยูอย่าเข้ามาหนูสแกตเดนสกลีสแกเดี๋ยวแม่ตัดขาก่อนพี่บื้อหลายคักน้อง
Das
เออจ้า อู้
Og se.
มูเก่งเก่งเก่ง เก่ง
Er det ikke her?
จ้าแมนจ้าลูกแมนครับ อุ้ยได้อัน จุ่มบักใหญ่หมองนี้ อืมอืมเห็ดหนังไก่
Her, mor.
จ๋าขอบคุณครับ นี่บลูก
Mor her.
เอ้าน้องเห็ดแต่ดำออกแล้วตัวนี้
Er det her?
Dexter ครับ ครับอันแมนแต่ว่าอยู่ทั้งหน้าหน้าอันรองเท้าน้องกับแมนเด้น้องครับ นั่นไหมทั้งหน้ารองเท้าน้องนะ
Er det her?
จ้า มา อืมคักคักคักได้คนซอยเก็บเห็ดแล้วจ้า พี่น้องจ้าบ่เบื่อแล้วเนาะลูกหลานเนาะ
ครับ
ครับ <laughs> กินแกงเห็ดบ่มื้อนี้แม่สิแกงให้ กินบ่ฮะกินบ่แกงเห็ดมื้อนี้แม่นมื้อนี้มันคือหน่อยแท้พุ่นดอกนึงลูกอุ้ยตกอ่ามาแล้วแดดจ้าเอามาเลยครับ เอออุ้ยอืมมีอีกบ่ลูกเบิ่งดู
เนี่ย
อืม
เนี่ย
แม่นบ่ล่ะ เบิ่งเบิ่งดีๆเด้อ
Er det ikke her?
น่าดิกเด่นเดียวเอาพี่น้องจ๋าเต็มกระตาอัดยัดแน่นพร้อม พี่น้องจ๋าเห็ดแต่ดำมาแล้วน้องเก็บเห็ดแต่ดำเร็วใส่ล่ะ
Er det også den her?
นี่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 น้องเห็ดจังไหนน้องเก็บทั้งใต้เด้อลูกเด้อนี่โอ้ยมันน้อยโพดลูกมาเอาเอาอันใหญ่ๆนี่แม่นี่ดอกใหญ่ๆนี่
นี่
นี่นี่ใส่นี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 ่
นี่นี่นี่
เอาดอกใหญ่ๆน่ะลูกจ๋าเห็ดแต่ดำ
น้อง Skal jeg tage
นี่จ้ะพี่น้องจ๋าผลงานไปเก็บกับน้อง Dexter มื้อนี้ผู้บ่าวน้อยรับแล้วพ่อเพิ่นก็รับแล้วอยู่กันก็เลยลงฟ้าวลงมาเฮ็ดเห็ดจ้ะบัดนี้ อันแบตเบิดก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเมมก็เต็ม เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้เห็ดตับเต่าอยู่ได้ล้นตะกร้าเลยจ้ะมื้อนี้เห็ดตับเต่างามๆเบิ่งสีเพิ่นงามงามจ้ะ